กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะเมื่อนี้การนำป้ายทะเบียนมาฝากเนาะค่ะเมื่อวานนี้ไปรับรถมาเนาะค่ะเป็นทะเบียนป้ายแดงเนาะค่ะพี่น้องปัญหาตรงอกตรงใจผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องกะจัดหาตามใจมักเนาะค่ะพี่น้องว่ากันด้วยแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะนำมาฝากมาตอนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอที่น้ำท่วมเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้บ้านแอดก็ตกติดกันคือกันเป็นพายุเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่แนวทางใบนี้เดินดียาวต่อเนื่องเนาะค่ะงวดใหม่เพิ่นปล่อยมาแล้วเด้อพี่น้อง1ตุลาซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะไปต่อกันที่สายในบอกมาถ้า8มา 100% เนาะค่ะพี่น้องระวังเด้อผู้ใหญ่บ้านสั่งล็อก1ตุลาโชคดีเป็นของพวกเราเนาะค่ะสายทหารเนาะค่ะสายวิ่งนี่ก็บ่พลาดคือกันวิ่งที่4มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องจอดจัดกันต่อกับแนวทางใบนี้เนาะค่ะอาจารย์สามารถ1ตุลาหางเดียว039 30 36 90สายรูดสายวิ่งวิ่งที่3เนาะค่ะพี่น้องแตกต่างกันออกไปสำหรับลุงแป้นเนาะค่ะพี่น้อง974 74 50 69 20เลขท้าย3ตัว523 290เป็นเพียงข้อมูลเท่านั้นพี่น้องแล้วก็อาจารย์บัวคำศรีเนาะค่ะพี่น้อง496 574 96 74 13และ42เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับอาจารย์บัวคำศรีคมไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องชุด3ตัวตัดเล่น950 634เนาะค่ะพี่น้องจดจัดกันต่อกับหวยรัฐบาล VIP เนาะค่ะพี่น้อง904 287 742 04 74เนาะค่ะพี่น้องจวดจัดกันต่ออาจารย์กวางเนาะค่ะวิ่งบนที่0 8 0 5 0 5 0 6 0 8วิ่งล่างที่1 1 5 1 7และ18เนาะค่ะพี่น้องถ้าเลขยังล็อกไว้ที่6เนาะค่ะเลขที่มีโอกาสมาสูง คอหวยมองกันเนาะค่ะเป็น61และ64เนาะค่ะพี่น้องคะ กะ ตรงอกตรงใจไฟกะเฝ้าจัดเนาะอาจจะเป็นเลขดังได้ แล้วค่ะเลขพ่อใหญ่ต้องเนาะค่ะพี่น้องก็เดินดีเนาะค่ะงวดใหม่ปล่อยมาแล้ว1ตุลา67แนวทางบนและล่างเนาะค่ะ171 17 31 37 317เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางพ่อใหญ่ต้องถึกอกถึกใจเฝ้าจัดหากันค่ะพี่น้องคะแนวทางคลิปนี้กะพ่อหอมปากหอมคอทยอยลงให้เนาะค่ะพี่น้องคะมักทันใดกะจัดทันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เอาตามที่เฮาถนัดแล้วก็เงินในกระเป๋าของเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีทุกทุกมื้อเนาะค่ะกับตัวเลขและก็แนวทางขอบคุณสำหรับข้อมูลและแนวทางแบ่งปันในคลิปนี้และพบกับแอดลดาคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ